ครับสวัสดีคณะครูทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับสน.ราชภูมิสมสมัย ในช่วงนี้ครับอย่างที่ผมได้เกริ่นนำมาตลอด สาม คลิปที่ผ่านมาคือคลิปวิดีโอที่ผมจัดทำในช่วงเนี้ย ผมจะนำไปไว้ในห้องชั้นเรียนของผมนะครับ Google Classroom ในห้องเรียนที่มีชื่อหลักสูตรว่า การพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนโดยใช้ Canva นะครับ ซึ่งคลิปวันนี้ผมก็เดินทางมาถึงตอนที่ สี่ แล้ว ตอนที่หนึ่งนะผมจะกล่าวถึงภาพรวมของโปรแกรม Canva นะครับ พอมาในตอนที่สองก็จะพูดถึงเมนูต่างๆที่ใช้ในการปรับแต่งรูปภาพต่างๆนะครับ ตอนที่สามจะพาคุณครูได้ออกแบบของเรื่องของโลโก้นะครับ ซึ่งผมมองว่าในอนาคตเนี่ยนักเรียนควรจะต้องมีโลโก้เป็นของตัวเอง เผื่อนักเรียนจะได้ไปทำค้าขายออนไลน์ หรือว่ามีผลิตภัณฑ์ของตัวเอง ก็ใช้ Canva ในการช่วยออกแบบโลโก้ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับในตอนที่สี่นะครับผมตั้งชื่อตอนว่าเส้นทางการสอน ในความหมายของผมก็คือ เราจะลองใช้โปรแกรม Canva ในการกำหนดเส้นทางการสอน เพื่อให้นักเรียนหรือว่าผู้ปกครองล่ะได้มองเห็นว่าในสัปดาห์หน้าหรือว่าอีกสองสัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยเรามีเส้นทางในการสอนอย่างไรบ้างนะครับ ส่วนเทคนิควันนี้เป็นอย่างไร เดี๋ยวเราลองมารับฟังกันนะครับ เช่นเดิมครับครูครับ ก็เข้าไปที่ Google Chrome นะครับ เหมือนเดิม ก็พิมพ์คำว่า canva dot com มันก็ขึ้นมาเลยนะครับ ถ้าเป็นคอมที่ล็อกอินล็อกเอาท์ไปก่อน ก็เราก็สามารถล็อกอินได้นะครับ แต่ของผมเนี่ยมันค้างไว้อยู่แล้วนะครับ เหตุที่ตั้งชื่อคำว่าเส้นทางการสอนนะครับ ก็คือถ้าพูดง่ายๆ มันก็คือโครงโครงการสอนที่คุณครูเราคุ้นเคยกันดีนะครับนะครับครูครับตามตัวอย่างที่ผมยกตัวอย่างมานะครับ ผมเชื่อว่าคุณครูเราทุกท่านนะในช่วงนี้ส่วนใหญ่ก็คือจะ work from home กันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการกำหนดการสอนคร่าวๆในช่วง work from home ว่าในสัปดาห์ถัดไปเนี่ยเราจะเรียนอะไรกันบ้างนะครับ ซึ่งความคุ้นเคยของครูเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะทำในลักษณะของเป็นตารางก็ได้ หรือเป็นหัวข้อก็ได้ ยกตัวอย่างที่ผมทำนะครับ ก็คือเป็นกำหนดการสอนวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นป หก หน่วยการเรียนรู้ที่สอง ร่างกายของเรา ผมก็ลองดีไซน์เนื้อหาดูนะครับว่า หนึ่ง สัปดาห์น่ะเราจะสอนอย่างไรบ้าง ผมดีไซน์ออกมาได้ สี่ หัวข้อนะครับ การเจริญเติบโตของร่างกาย สารอาหารที่ร่างกายต้องการ แนวทางการเลือกรับประทานอาหาร แล้วก็ ระบบย่อยอาหาร ในแต่ละเรื่องนะครับ สอนว่าไหนบ้าง ผมก็ยกตัวอย่างเนาะ อย่างเช่น การเจริญเติบโตของร่างกาย ผมก็กำหนดว่า เราจะสอนวันที่ สาม สิงหา ตอน สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมง ผ่าน การไลฟ์สดนะครับ ผ่านช่องทางของ Google Meet สมมุตินะครับเนาะ แล้วก็ นักเรียนก็สามารถดูย้อนหลังได้ที่ช่องที่ YouTube ที่เราได้จัดทำขึ้น เพราะฉะนั้นทุกเนื้อหาก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ กำหนดการสอนคร่าวๆ แล้วจะเป็นการดีกว่าไหมครับครูครับ ถ้าเราเอากำหนดการสอนตรงเนี้ย ในแบบที่เราคุ้นเคยเนี่ย ไปทำในโปรแกรม Canva เพื่อเป็นการสร้างความสนใจให้กับ ผู้ปกครองและก็นักเรียนว่าในสัปดาห์ระหว่างวันที่ สาม ถึง แปด สิงหาเนี่ย ลูกหลานเขาหรือว่าตัวนักเรียนจะเรียนอะไรบ้าง เราก็ใช้กราฟิกเข้ามานิดหน่อยนะครับ ใช้ความคิดสร้างสรรค์เข้ามานิดหน่อย เพื่อจะทำให้กำหนดการสอนตรงเนี้ย มันดูแล้วน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ เราก็ย้อนกลับมาที่ Canva อีกครั้งนะครับ เทมเพลตที่ผมแนะนำนะครับ ซึ่งครูอาจจะใช้วิธีอื่นก็ได้ แต่ที่ผมแนะนำก็คือวันนี้คือเรื่องของอินโฟกราฟิกครับครูครับ ถ้าเราล็อกอินเข้าไปเนี่ย มันก็จะอยู่ด้านหน้าเลย แต่ถ้าคุณครูท่านไหนหาไม่เจอนะครับ เราก็สามารถไปค้นข้างบนได้ ก็พิมพ์คำว่า อินโฟกราฟิกนะครับ เราลองกดไปนะครับ ตรงนี้ พอเราคลิกเข้ามานะครับ มันก็จะมีเทมเพลตเกี่ยวกับอินโฟกราฟิกเยอะแยะมากมายนะครับ ครูก็สามารถเล็งได้ว่าเราจะเอาประมาณไหน นะครับเนาะ เราอาจจะเลือกไปสักหนึ่งอันก่อน เลือกไปสักหนึ่งอันก่อน พอเราเลือกเข้าไปเนี่ย ทาง Canva จะมาจัดหมวดหมู่ให้เราอีกครั้งหนึ่งด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ เราก็เลือกหมวดหมู่ที่เกี่ยวกับการศึกษาตรงนี้ครับ ท่านอื่นอาจจะใช้วิธีอื่นก็ได้นะครับ มันก็ไม่ไม่ได้ว่า ถูกผิดอย่างไร เพียงแต่วันนี้ผมเสนอ เทคนิคหรือว่าแนวทางขั้นต้นให้นะครับ เราก็ลองไล่ดูซิว่า เอ๊ะ ตอนเนี้ย เรามีเนื้อหาอยู่ทั้งหมดเนี่ยสี่เรื่อง เพราะฉะนั้นอินโฟกราฟิกที่เราควรเลือกเนี่ย มันก็ควรจะมีอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ลำดับนะครับ ครูก็ลองไล่ดูก่อนนะครับว่าเราชอบแนวไหน ผมขอยกตัวอย่างไปที่แนวสีฟ้าตรงนี้นะครับ เลือกมาหนึ่งครั้ง มันก็ยังเล็กอยู่เราลองขยายดู นะครับ สมมติผมชอบตรงนี้นะครับ เราก็ลองมาใช้เทคนิค การทำอินโฟกราฟิก เพื่อจะทำให้ กำหนดการสอนของเราเนี่ยที่สะดุดตาให้กับผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนกันนะครับ ก็เช่นเดิมครับ ทุกอย่างมันสามารถแก้ไขได้หมดนะครับ หลักๆเราก็ใส่ตรงนี้ก่อนเลยครับ คลุมดำก่อนเลย แล้วก็กดที่แป้นพิมพ์ว่า คอนโทรล ซี คือ Copy แล้วก็กลับมาหน้าที่หน้า Canva ดับเบิลคลิกครับ แล้วก็ Ctrl V ครับครูครับ มันก็สามารถ Copy มาได้หมดเลย เราก็ค่อยเลือกตัวอักษรให้มันดูตามที่เราต้องการ อันนี้ใหญ่ไปนะครับ ก็ลองไล่ดู สมมติ อ่า ผมเอาแบบนี้แล้วกันนะครับ ดูแล้วเรียบง่ายแต่ดูแล้วแบบสวยงามด้วยนะครับ แล้วก็จัดให้สวยงามนิดนึงนะครับ ตรงนี้ สีเราเอาสีขาวไหม หรือว่าจะเอาสีอย่างอื่น สีน้ำเงินเด่นไหม ก็ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ เพราะสีขาวน่าจะเด่นแล้วนะครับเนาะอันนี้ลองเราค่อยปรับไปได้นะครับ แก้ไขได้กำหนดการสอนช่วงสถานการณ์ Learn from Home วิชาวิทยาศาสตร์ชั้นป หก หัวข้อเราเสร็จแล้ว หลังจากนั้นเรามาตรงตรงนี้กัน เราก็เอาหัวข้อมาใส่ก่อนนะครับ ตัวนี้คือหัวข้อหลัก อันนี้คือรายละเอียดของหัวข้อหลักว่าเป็นอย่างไร เราก็เริ่มที่หัวข้อหลักตัวนี้ก่อน Copy เลยครับครับ คลุมดำ Ctrl C แล้วก็เอามา Ctrl V นะครับ ขยายนิดนึง ฟอนต์อาจจะ เราอาจจะแบบไหนดี เราอยากได้แบบนี้นะครับ ฟอนต์มันใหญ่ไปแล้วก็ปรับเอาสักสามสิบนะครับครูครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือหัวข้อ แล้วก็ปรับซ้ายปรับขวาให้มันสวยงาม หลังจากนั้นเราก็ Ctrl C นะครับ คลุมดำ Ctrl C แล้วก็วางตรงส่วนรายละเอียดของตรงนี้นะครับ อาจจะฟอนต์เหมือนหัวเรื่องก็ได้ หรือว่าฟอนต์ต่างหากที่เราสนใจก็ได้นะครับ ตรงนี้ ผมขอตัวเอียง อ่า นี่ครับ มาแล้วครับ ตรงนี้ ขยายนิดนึง เพื่อความเด่นนะครับโอเค วันที่สามสิงหานะครับ ตรงนี้ ถ้าเราไม่อยากจะแก้ไขทุกอันนะครับ ก็ผมขอแนะนำโปรคือลบก่อนเลยครับ ลบของเขามีให้ก่อนเลย ก็กดอย่างนี้ครับ แล้วก็กด delete บนแป้นพิมพ์นะครับ พอลบหมดเสร็จก็รูป เดี๋ยวรูปต่างๆ แล้วค่อยมาปรับเอาสักยี่สิบห้า อ่า นี่ครับเนาะ สมมติเราอยากได้แบบนี้ทุกอัน เราก็คลุมดำนะครับ อย่างนี้ครับ กดให้มีลักษณะอย่างตัวอย่างของผมนะครับ แล้วก็กด Ctrl C เอามาวางเลยครับครูครับ Ctrl V Ctrl C Ctrl V มีสองตัวครับ C คือ Copy V คือวาง เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาปรับฟอนต์นะครับ เรื่องที่สองเราก็กลับไปดูที่กำหนดการสอนของเรา คลุมดำ Ctrl C แล้วก็ Ctrl V นะครับ คลุมดำ Ctrl C แล้วก็คลุมดำ Ctrl V ครับ ปรับแต่งให้สวยงามนิดนึงนะครับ Ctrl C Ctrl V นะครับ แล้วก็ลากมาให้มันอยู่ ให้สวยงามนะครับ จุดตรงกลางนิดนึง เรื่องที่สามนะครับ Ctrl V ก่อนนะครับ undo ก่อน ตรงนี้ยังไม่มา ขอ undo ไปนิดนึง Ctrl V ไว้แค่ข้างบนนะครับ จากตรงนี้ Ctrl C Ctrl V บางทีตารางมันอาจจะซ้อนกันก็ได้ครูลองใช้ พิมพ์ช่วยนะครับ Ctrl V นะครับ ตรงนี้ ตัวนี้ของเราฟอนต์ยี่สิบห้านะครับเนาะ Ctrl C Ctrl V เรื่องสุดท้ายนะครับ คือเรื่องของระบบย่อยอาหาร อันนี้ตัวอย่างสมมุตินะครับ ครูสามารถ ประยุกต์ใช้ให้กับ เข้าของครูได้นะครับ ลองอันดูก่อนนะครับครูตารางมันซ้อนกันบางทีมันอาจจะ ปรับยากนิดหน่อย นะครับผมครับ บางเทมเพลตนะครับเขาจะเป็นตารางซ้อนตาราง ถ้าเรา Copy มา บางทีก็อาจจะแก้ไขยากนิดนึงนะครับ อ่านะครับ ก็ประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็ดูความถูกต้องซิว่า เรื่องนี้เราสอนวันนี้จริงไหม เวลานี้ถูกต้องไหม แล้วเราก็จะทำการไลฟ์สดที่ Google Meet นะครับ แล้วก็ดูย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel ช่องไหนเราก็ว่ากันไปนะครับ เรื่องที่สอง เรื่องที่สาม เรื่องที่สี่ ส่วนรูปถ้าเราพอใจแล้วรูปที่เขามีมาให้เราพอใจแล้วเราก็เอาเหมือนเดิมได้นะครับ ปรับต่างๆ สีถ้าเราไม่อยากได้สีฟ้า เราก็มาปรับตรงนี้นะครับนี่นะครับ เราอยากได้สี สีชมพู มันก็จะขึ้นอย่างนี้ หรือเราอยากได้สีเขียวเข้มก็ขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็ลองปรับดู เราก็ไล่มาข้างล่างเราควรเพิ่มอะไรดีครับครู เราอาจจะต้องเพิ่มเขาเรียกอะไรนะ แล้วก็มากดข้อความด้านซ้ายมือ เพิ่มหัวข้อย่อย ชื่อเราก็ได้ครับ เผื่อผู้ปกครองเขาจะได้ทราบว่าวิชาเนี้ยใครสอนลูกหลานเขานะครับ พิมพ์ชื่อของเราลงไป เบอร์โทรศัพท์นะครับ อันนี้เผื่อผู้ปกครองเขาสงสัยในเนื้อหาบทเรียนต่างๆ สมมุตินะครับเนาะเราชิดซ้ายอ่าปรับไปชิดซ้ายตรงนี้นะครับ ฟอนต์มันใหญ่ไปไหมเราก็ปรับฟอนต์ลงนิดนึง เอาสักยี่สิบห้าครับอีเมลมีไหมตรงนี้ก็วาดไปนะครับเผื่อผู้ปกครองอยากติดต่อแล้วผ่านทางอีเมลก็บอกกันไปหรือ ไลน์ ไอ ดี นะครับเราก็บอกผู้ปกครองไปนะครับว่า ไลน์ ไอ ดี เราอะไรเผื่อเดี๋ยวนี้เราใช้ ไลน์ ไอ ดี ในการติดตามกันนะครับเนาะฟอนต์อาจจะไม่เหมือนข้างบนเราอยากปรับไหมเราก็ปรับสักหน่อยนะครับ มันจะได้เป็นเหมือนกันหมดประมาณนี้นะครับเนาะอ่าอันนี้คือชื่อผู้สอน แต่เราอาจจะไว้ข้างล่างอะครูเราอาจจะไว้ตรงนี้ดีกว่า ส่วนตรงนี้เราขอ Ctrl C Ctrl V ตรงนี้อยากให้เป็นอะไรครับครูนี้ผมมองว่าน่าจะเป็นช่อง Google Meet นะครับ Google Meet รหัสอะไรตรงนี้เราจะได้ผู้ปกครองจะได้รู้เลยนะครับว่า Google Meet เนี่ยช่องอะไรหรือเข้าอย่างไงนะครับ แล้วก็ YouTube Channel H A N E L ช่องอะไรนะครับ ก็บอกผู้ปกครองไปเลยว่าช่องนี้นะสามารถเข้ามาดูได้ที่หลัง เผื่อตอนที่เรียนออนไลน์นะ เราไม่สะดวกในการเรียนนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถมาเรียนย้อนหลังได้ อ่านเน้นๆหน่อยตรงนี้สักสามสิบนะครับเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็อาจจะเน้นๆนิดนึง สักสามสิบครับ ตรงนี้ก็อาจจะใส่ข้อความเกี่ยวกับโดนๆสักหน่อยว่า เรียนรู้ไปด้วยกัน หรือว่าโรงเรียนหยุด แต่การเรียนรู้หยุดไม่ได้สมมตินะครับ อันนี้เป็นเขาทำกันเยอะนะครับ ประโยคนี้เราก็ให้เด่นๆหน่อยแน่ถ้าเราพอใจตรงนี้ปุ๊บเราก็ที่สำคัญนะครับ สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วครับครูครับ แทรกโลโก้ของเราครับครูนะครับ แล้วก็มากดตรงนี้อัปโหลดเพิ่งผมอัปโหลดไว้แล้วก็คือโลโก้ของเรานะครับ ตรงนี้ที่ผมว่านะครับ ถ้าถ้าภาพมันซ้อนกันบางทีมันจะขยับยากนิดนึงอ่าไว้ตรงนี้เลยแล้วกันครับ ลบนี่ออกนี่เป็นโลโก้ของเราเลยตรงนี้นะครับ ภาพมันซ้อนครับผมอาจจะต้องขยับแบบนี้ก่อน นี่ ก็จะสืบเนื่องจากการออกแบบจากคาบที่แล้วนะครับ ในการออกแบบโลโก้ของคุณครูทุกท่านนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับกำหนดการสอนซึ่งเดิมเราทำใน Microsoft Word นะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนเพื่อให้ผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนได้เห็นแล้วก็มีแรงบันดาลใจในการเรียนมากขึ้นนะครับ และในขณะเดียวกันครับครูครับ ครูก็สามารถจะประยุกต์ไอเดียตรงนี้ไปใช้ในการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนได้เช่นกัน ถ้าสมมติสถานการณ์มันเปิดหรือว่าเป็นปกติแล้วเนี่ย ครูก็อาจจะให้นักเรียนทำ project base ทั่วๆไปนะครับเนาะ ซึ่งก่อนที่นักเรียนเขาจะเริ่มทำ project base นะ โดยปกติก็คือครูเราก็จะให้นักเรียนก็พิมพ์ลง Word พิมพ์ไปว่าจะมีขั้นตอนอะไรอย่างไร ลองเปลี่ยนไอเดียครับ เอาสิ่งที่นักเรียนจะทำเนี่ยวางเป็นขั้นตอนเนี่ย เอามาออกแบบลงใน Infographic ดู ครูอาจจะเห็นไอเดียดีๆจากเด็กว่า เขาอาจจะไม่เลือก template นี้ก็ได้ เขาอาจจะเลือก template อันอื่นก็ได้ ซึ่งแสดงว่าเขาทำลำดับขั้นตอนอย่างไร ขั้นตอนที่หนึ่งเขาจะทำอย่างไร ขั้นตอนที่สองเขาจะทำอย่างไรนะครับ ก็เป็นการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ให้กับนักเรียน และในขณะเดียวกัน อย่างเช่นคลิปที่แล้วนะครับ ครูอยากเห็นไอเดียของเขาทุกขั้นตอน ก็ได้ครับ ก็คือมากดตรงสามจุดตรงนี้ก็คือให้เขากดบันทึกนะครับ อันนี้ติดตามรายละเอียดในคลิปที่แล้วได้ ก็จะทำให้ครูได้เห็นว่าเขาน่ะนักเรียนมีฐานคิดในการทำ Infographic อย่างไงนะครับ เขาก็จะไล่มาทีละ step ทีสิบครูจะมองเห็นเลยว่านักเรียนคนนี้เขาตั้งใจในการทำผลงานมากน้อยขนาดไหน เมื่อทำเสร็จแล้วก็เอาลิงก์ใส่เข้าไปในกลุ่มของกลุ่ม Facebook ก็ได้ หรือกลุ่ม ไลน์ ก็ได้ เพื่อให้เพื่อนๆได้ร่วมร่วมเติมเต็มร่วมประเมินนะครับ เป็นการประเมินจากเพื่อน เป็นการประเมินจากผู้ปกครองในทันทีเลย ซึ่งผมคิดว่าการประเมินในลักษณะนี้เหมาะสมกว่าที่จะมาประเมินแบบกขคง เพราะว่าสิ่งที่นักเรียนได้แสดงออก สิ่งที่นักเรียนได้ทำใน Canva เนี่ย จะเป็นการสะท้อนตัวตนนักเรียนอย่างแท้จริงว่านักเรียนเข้าใจในสิ่งที่เขาทำมากน้อยขนาดไหนนะครับ เพื่อนประเมินครูประเมินผู้ปกครองประเมิน และก็ปิดท้ายด้วยตัวเองประเมิน สุดท้ายเราก็จะรู้แล้วว่านักเรียนแต่ละคนเป็นอย่างไรนะครับสำหรับวันนี้เทคนิคในการทำกำหนดการสอนจาก Word นะครับ ซึ่งเราคุ้นเคยกันเนี่ย ให้ไปอยู่ในลักษณะของ Infographic ก็จะประมาณนี้ ถ้าเราพอใจตรงนี้แล้ว เราก็กดดาวน์โหลดนะครับครูครับ ตรงนี้นะครับ กดดาวน์โหลดมา ก็เอาเป็นไฟล์รูปภาพนะครับ มันจะได้สวยดี หรือว่าครูหลายท่านอาจจะถนัดไฟล์ พี ดี เอฟ ก็ได้นะครับ พอเราโหลดมาแล้วเราลองไปดูผลงานเราซิเป็นยังไงบ้างนะครับครูครับ ก็จะประมาณนี้ ครูก็สามารถส่งไฟล์เนี้ยเข้ากับในกลุ่มของ ไลน์ ของห้องเรียนเราหรือ Facebook ก็ได้ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะมองเห็นภาพรวมในหนึ่งสัปดาห์ข้างหน้าว่าเขาต้องเรียนอะไรบ้าง วันที่เท่าไหร่ เวลาอะไรนะครับ ครับ วันที่อะไร เวลากี่โมง ช่องทางในการรับชมนะ ช่องทางไหน ดูย้อนหลังได้อย่างไงนะครับ คุณลองคิดดูว่าถ้านักเรียนหรือผู้ปกครองเห็นในลักษณะแบบนี้ เขาก็จะมองเห็นแล้วก็เกิดไอเดียได้ดีกว่าที่เราจะทำเป็น Microsoft Word แบบนี้ แล้วก็พิมพ์ให้นักเรียนได้เห็นนะครับ ก็ฝากไอเดียการทำกำหนดการสอนหรือโครงการสอนผ่าน เว็บ Canva นะครับ โดยใช้ Infographic แต่อย่างที่ผมเกริ่นนำนะครับ ครูหลายท่านอาจจะไม่ใช้แบบ Infographic ก็ได้ อาจจะออกแบบด้วยวิธีการอื่นก็ได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมว่านะครับก็คือมันมี template อะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ครูก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ อาจจะใช้ Infographic อาจจะไม่เหมาะกับตัวของเรา ครูอาจจะไปใช้วิธีอื่นก็ได้นะครับ ตรงนี้ ก็สุดท้ายก็ขอขอบคุณคณะครูทุกท่านนะครับ ที่ได้รับฟังในตอนนี้นะครับก็คือ เส้นทางการสอนนะครับ ก็คือเป็นการบอกว่าหนึ่งสัปดาห์ข้างหน้า เราจะเรียนอะไรเป็นการเตรียมตัวทั้งครูทั้งนักเรียนและผู้ปกครองนะครับ และในขณะเดียวกันก็เป็นการใส่ความคิดสร้างสรรค์ให้กับนักเรียนในการสร้างสรรค์ผลงานต่อไปในอนาคตนะครับ แล้วก็ฝากคุณครูที่เข้าเรียนในห้อง Google Classroom ห้องนี้ด้วยนะครับว่า ผมก็ขออนุญาตครูได้รบกวนครูแล้วกันเนาะว่าได้ช่วยทำใบงานนิดนึงนะครับ ซึ่งถามว่าใบงานที่ผมออกแบบนั้นมันมีอะไรบ้างนะครับ ก็เช่นเดิมนะครับ ผมก็ใช้ Canva นะครับครูครับ คือผมก็โพสต์ไว้ในห้องเรียนแล้วครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมดอยู่ประมาณ สี่ห้า ใบงานนะครับ ใบงานแรกผ่านมาแล้วนะครับ คือการ capture หน้าจอนะครับ ใบงานที่สองคือให้ออกแบบโลโก้นะครับ ใบงานที่สามคือของวันนี้ครับทำอินโฟกราฟิกเกี่ยวกับโครงการสอนของคุณในหนึ่งสัปดาห์ข้างหน้านะครับ อาจจะมีมากกว่าผมหรือมีน้อยกว่าผมก็ได้นะครับ แล้วก็รบกวนทุกท่านช่วยแชร์หน่อยเพื่อจะได้ให้กับเพื่อนครูท่านอื่นได้มองเห็นไอเดียจากตัวเราเองเพื่อเอาไอเดียดังกล่าวไปต่อยอดนะครับ แล้วก็ในคลิปหน้าก็จะมีอีกใบงานอีกสามใบงานนะครับครูครับ และสุดท้ายถ้าสมมุติครูท่านไหนได้ทำใบงานครบนะครับ ส่งตามกำหนด ผมก็จะขอความอนุเคราะห์จากท่านศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่ได้ลงนามในเกียรติบัตร แล้วก็มอบมอบให้กับผู้ผ่านการพัฒนานะครับ ซึ่งอาจจะมอบผ่านระบบทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับครูครับเพื่อความรวดเร็วในปัจจุบันนะครับสำหรับคลิปวันนี้ ผมก็ขออนุญาตนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณคณะครูทุกท่านที่ได้เข้าร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในช่อง YouTube ของผม แล้วก็เข้าร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในห้องเรียน Google Classroom ที่ชื่อหลักสูตรว่าการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนโดยใช้ Canva เดี๋ยวเราก็กลับมาพบกับตอนหน้านะครับ ว่าเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวเราก็มานำเสนอร่วมกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณครูทุกท่านครับ สวัสดีครับ